มาแล้วข่าวดีล่าสุดของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแฟนๆเพื่อนในวงการพากันยินดีค่ะ สวยรวยโสดแถมงานรุมไม่หยุดจริงๆล่ะค่ะสำหรับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นอกจากผลงานละครเรื่องใหม่อย่างทองประกายแสดทางช่องวัน 31 จะทำเรตติ้งพุ่งแล้วเธอยังมีงานโฆษณาและงานอีเวนต์มาไม่ขาดค่ะ และล่าสุดดูเหมือนว่าความสวยเข้าตาแบรนด์สกินแคร์ระดับโลกอย่าง SK2 เข้าแล้วค่ะ เมื่อทางแบรนด์ได้เลือกใบเฟิร์นให้เป็น brand ambassador คนใหม่ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากแฟนคลับกันอย่างมากมาย ซึ่งก่อนหน้านี้เองสาวใบเฟิร์นก็ได้ออกมาโพสต์ รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจที่ได้เป็น ambassador ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้